สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ทายว่าลุงกับป้าจะพาไปเที่ยวไหน ตามมาดูนะคะ ถึงแล้วเลี้ยวแล้ว อ่างศิลา ลุงกับป้าจะมาซื้อครกหินที่อ่างศิลาจ้า อยากได้ครกหินไปตำพริกแกงสักหนึ่งใบ อ่างศิลาก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับครกหินมานานแล้วนะคะ ก็เลยมาเลือกซื้อดูที่นี่เนาะ นี่ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านจะมีหลายร้านเลยอยู่สองฝั่งถนน ครกก็มีหลายแบบหลายสีหลายลาย หลายทรงทรงตื้นทรงลึก สีของครกก็ส่วนมากก็จะมาจากสีของเนื้อหินที่มาทำครกนะคะ ตอนนี้ก็มีลายเอาใจวัยรุ่นด้วยนะคะ มีการเพ้นรูปเป็ด รูปดอกไม้นะคะรูปกบ โดราเอมอน ที่นี่มีครกหินแล้วก็มีครกไม้ขายด้วยนะคะ เลือกตามใจชอบเลยนะอยากได้แบบไหน ครกใหญ่ครกเล็ก มีหมดนะคะเลือกซื้อดูหลายๆร้านนะคะ แล้วก็สอบถามราคาหลายๆร้านนิดนึงนะคะ บางร้านก็มีรับคนละครึ่งด้วยนะคะ นี่กบเคโลนะตกลงลุงก็เลือกซื้อที่ร้านนี้นะคะซื้อให้ป้ามาแล้วหนึ่งใบทีนี้เรามาดูกัน ครกที่ลุงเลือกซื้อให้ป้าเป็นแบบไหนกันเอ่ยอันดับแรกมาดูสากก่อน โอ้จับใหญ่นะคะก็ทำเรียบร้อยนะคะ งานเขาทำสวยมากเลย หนักนะคะเฉพาะสากอย่างเดียวยังหนักเลยตำน้ำพริกน่าจะแหลกดีเนาะมาดูครกกันนะคะว่าเป็นทรงไหนแอนเปิดมาแล้วครกหินสีก็สวยแล้วเห็นไหมคะอันนี้เป็นทรงค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วก็ลึกเนาะที่ร้านบอก7นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูกัน7นิ้วจริงไหมอ๋อ7นิ้วจริงๆนะตรงกับที่ร้านบอกเลยนะคะ ร้านไม่ได้โกหกเราวัดความสูงนิดนึง อันนี้สูง ประมาณ6 นิ้วครึ่งนะคะทีนี้ดูนะคะ สีนะคะสวยมากเลยนะคะ ดูลายนะคะอันนี้สีออกไปค่อนข้างเหมือนลายหินแกรนิตเลยนะคะลองตำดูนิดนึงนะคะ ก็โอเคนะคะ ความกว้างก็กำลังดีเนาะ7นิ้วนี่ป้าว่ากำลังดีนะตำพริกแกงค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันสวยไหมคะ ถูกนะคะ ใบนี้7นิ้วแค่450 บาทเอง ถูกมากนะคะ เพราะดูใน Lazada แล้วก็ บางร้านก็ยังแพงกว่านี้เลยนะคะ ต้องมีค่าขนส่งด้วยเนาะ มีครกหินเป็นของตัวเองแล้ว ใครอยากได้ครกหินแบบป้าเชิญได้เลยนะคะ ที่อ่างศิลา คนไหนมาเที่ยวชลบุรีก็ลองแวะไปดูได้ที่อ่างศิลานะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม